ไหนจะซื้อได้ไง
ยิ้มสิ
อ๋อ
ดึกดื่นป่านเนี้ย
มันซูมไม่ได้
เพิ่งตื่น
เน็ตจะ
เนาะ
วันนี้นอนนานมาก
หาซื้อที่ไหนจะซื้อได้ไงดึกดื่นป่านเนี้ย
เหรอ รู้ได้ไง
ชั่วโมงกว่า
เน็ตจะหาซื้อที่ไหนจะซื้อได้ไง
ก็นอนกับนุ้ยอ่ะรู้ได้ไงนอนกับนุ้ย
ดึกดื่นป่านเนี้ยเบื่อไหมปัญหาเน็ตหมด
เวียวมือออกในโลกไม่เห็นหน้าเฉย
นอนกันสามคน
ซ้ำๆซากๆแบบนี้ใช้ เอ ซี เน็ต Ready Set สิสุดยอดแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตความเร็ว
ไม่ต้องจ่อมากหรอกเห็นอย่างนี้ก็เห็นแล้วยัง
ๆเห็น
สูงสูงหาซื้อง่ายทั้งวันทั้งคืนที่เซเว่น
วิวจ๋
สวัสดียัง
อีเลฟเว่นทั่วกรุงเทพและปริมณฑล
า
เออทั่วทุก
เน็ต ไปให้ไกล
เอ
วันนี้ไปเที่ยว
เน็ตหมดเมื่อไหร่
อ
ไหม
ต้อง เอ ซี เน็ต
เที่ยวเหรอคะวันนี้ไปเที่ยวไหมค
เที่ยวไหมคะ
นี่โรเล็กสองเรือนของคุณกับผม
ะ เอ้ ยจุ๊บหมีแล้วจุ๊บหมีแล้วลูกโอ้ยเก่งจัง
นี่แพ็กเกจทัวร์ยุโรปสองที่ของ
ทำหน้าเจ้าเล่ห์เลย
เลย
คุณกับผม
ทำหน้าเจ้าเล่ห์ก่อนเจ้าเล่ห์
แล้วนี่ไฮโล
เออ
ขวาง
สองหลังของคุณกับผม
ขวางตาขวาง
คอนเด
วันนี้ใช้จ่ายด้วยบัตรเครดิตซิตี้แบงก์รับคะแนนสะสมซิตี้แบงก์รีวอร์ด
ตาขวางก่อนค้อนค้อนค้อน ค้อนก่อนค้อน
คอนเร็วคอน
สูงสุดถึงสองเท่า ให้คุณมีโอกาสแลกรับของรางวัลได้เงินขึ้นเป็นสองเท่าและมากขึ้นเป็นสองเท่า
เอ้ยคอนเหรออย่างเงี้ยอายอ้วนเอ้ ย
เฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการ
เก็บไว้ดูตอนโตนะเนี่ย
แล้วเนี่ย
อืมป๊าป๊าลงทุนสามร้อยสี่สิบเชียวน
ร้านเพชรสองคู่ของคุณ
ตั้งตั้
ะ
กับ
งใจ
เอ
เนี่ย
อ
นี่หมีซื้อให้ลูก
ผม
ไม่ซื้อลูกตอนออกตอนเป็นไข้เลือดออก
กำหนดลมหายใจเข้า ท่องสิ
นี่
พจนานุกรมอิเล็กทรอนิกส์ที่ดี
รักป้าไหม
ต้องไม่ผูกขาดจากพจนานุกรมลิขสิทธิ์เสียงการให้ความหมายที่ครบถ้วน
บอกก่อนสิ รัก รักป้าไหม รักอ่ารักป้ามากไหม
นี่คือการบังคับนะคะบังคับเด็กให้ให้เด็กพูด
อุปกรณ์ศัพท์คำต่าง
รักป้าไหม
กำหนดลมหายใจออก
อันนี้วิวรักนุ้ยไหม
ท่องสิ
ใหม่ล่าสุดเบสตาแบตเตอรี่แปดพัน
รักป้าไหม
เท่านั้น
ลองไม่รักอีกโป๊ตีเลยดูดูทำได้
ฟรีแปด สุดยอดพจนานุกรมลิขสิทธิ์ระดับเทพที่สำคัญ ฟรีค่าแบตเตอรี่ตลอดชีพพร้อมชาร์จได้
อุ้ยตี ตีปลา ตีปลาเหรอ
เพราะฉะนั้น
ท่องชื่อเบสตาแบตเตอรี่แปดพันไว้ให้ติดตา
ตีปลาตีปลาเหรอตีปลาตีปลา
หนึ่งเดียวแลคตาซอย
เสื้อนี้ซื้อมานะครับยังไม่ซักเลย
หนึ่งเดียวในไทย
ใส่ก่อน
นี่คือนิสัยนะครับ
แลคตาซอยช็อกโกแลต
หืม
นี่คือนิสัย
ถูกใจ
อุ้ย
วิทยา
น้ำลายเยอะแยะเลย น้ำลายเยอะแยะเลย
ถูกใจไว้ใส อร่อยถึงรสช็อกโกแลต
พอยัง
ยังถ่ายวิวทำตาหวานเด้
ยัง
สองร้อยห้าสิบ
อื
ห้าร้อยมิลลิลิตร
ม
เด้ป้านอนตักเลย
เอาปลานอนตักเลย
หนึ่งเดียวถูก
โอ้ยปลานอนตักเลยน่ารักจังเลย
นอนตักเลยหอมป้า
หอมปลาเลยหอมปลาเลยอืมจุ๊บกันเลยจุ๊บกันเร็วจุ๊บกันเร็วลูก อืม รักกัน